เจซีซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะ เครื่องปรุงอาหารส่วนมากจะเป็นสินค้ามาจากไทยแล้วก็สินค้ามาจากจีนสินค้ามาจากไทยก็จะมีหลายประเภทนะสินค้ามาจากจีนก็หลายสินค้ามาจากเราบอก่อยมีเลยโซนนี้จะเป็นโซนเครื่องดืม ตวนอาหารอาหารทะเลอาหารสดแล้วก็เครื่องดื่มเดี๋ยวพาไปบ่งเครื่องครัวสินค้าตัวนี้ันี่จะเป็นน้ำมันน้ำมันเป็นของเวียดนาม เวนานก็คลองไทยคองกรุมสินค้าส่วนลายนะเมือคล้ายคือกับสินค้าในประเทศไทยส่วนนี้จะเป็นเครื่องมือสร้าง เครื่องมือที่ใช้ในการชีวิตประจำวันห้องในสร้างมีอุปกรณ์หลายอย่างมีเต็นท์มีอุปกรณ์ก,รกีฬาคันเบ็ดส่วนนี้จะเป็นเครื่องครัวอาหารแมวมีหลายลสารสชาติให้เลือกเลยขึงเิ้นด็กน้อย ส่วนนี้จะเป็นเครื่งองทำความสะอาดดอกไม้อัดลมมงสินค้าส่วนไลก่กับปต่างจากสินค้าไทยเนาะก็จะคล้ายคือกันเลยกระเป๋าเดินทาง ต่อแฟชั่นผู้หญิงผู้ชายเด็กน้อยเปอนกองทักทายกองเนาะ อุปกรณ์ในเงินครัวอืมกระติกนะฮะกระติกเส่นนำเส้นซาห้าพันคีบก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทอันนี้สองร้อยกว่าอันนี้ก็อนสี่ร้อยกว่า ส่วนนี้จะเป็นสบู่มีหลายยี่ห้อที่ใช้ในยาอุดยุงแล้วก็สเปซีดยุงซอฟเฟล<ม>ขวดหนึ่งก็ประมาณ100บาทอันนี้100บาทนะสบู่ก้อนละ18,000ก็น่าจะประมาณ30บาท ราคาก็จะสูงสูงกว่าที่ไทยโรออน60,000ประมาณ90บาทตัวนี้9 0บาทโซนนี้จะเป็นกาแฟ6 0 0ม0แสนสี่สิบห้าเจ็ดหมื่นเจ็ด ครื่องดื่มอันนี้จะคล้ายคือกับโอเชียนะแต่บอมแมนโอเชียน N, ตัวนี้สิ0ห้ก็ประมาณประมาณสาวกว่าบาทสองสองยี 2, 2, กว่า j m t อเมากั11 s ประตูเปิดเองออโต้เนาะเมื่อกี้ปรไเทไทยตอนมา นี่คือ GC Minimal ตอนนี้้วครับ